ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้เราจะมาลองฟื้นแบตดูนะครับตัวนี้เป็นแบตของเพื่อนนะครับ เอามาให้ลองฟื้นดูนะครับเป็นแบตเจลนะครับตัวนี้ ร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าสิบสองโวลต์ร้อยยี่สิบแอมป์ อ่าเป็นแบตเจลนะครับ ก็อันนี้เราเติมน้ำทิ้งไว้นะครับ ประมาณ วันหนึ่งแล้วนะครับ เติมไว้ นี่มาวัดดูไฟนะครับ นี่ผมลองวัดไปรอบนึงนะครับไม่มีไฟเลย นะครับ นะเงียบสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองฟื้นดูว่า มันจะ กลับมาได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลอง ชาร์จไฟดูนะครับ อันนี้อันนี้ขั้วลบ ขั้วลบนะครับ แล้วก็ นะครับ มีโวลต์อยู่ สี่ สี่โวลต์กว่าๆนะครับตอนนี้นะครับ ดูที่เครื่องตรงนี้นะครับ อ่า ชีพ อ่า สี่ห้าโวลต์ค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยกระแสนะครับเริ่มจากน้อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หกจุดเจ็ด เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสามนะครับค่อยๆไต่ไป ดูว่ามันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ กระแสเริ่มขึ้นมาแล้วครับ กระแสขึ้นมาที่หนึ่งแอมป์นะครับ วนอยู่ที่แปดกว่าๆนะครับ ขึ้นไปแล้วครับสิบสองโวลต์กว่าแล้วนะครับ สิบสองจุดเจ็ดนะครับกระแส มาที่สองแอมป์ มาดูไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟองเริ่ม เดือดๆนะครับนี่นะครับ เดือดปุ๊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 ดขึ้นมานะครับ อ่า เราก็ดูรอดูไปเรื่อยๆ ปล่อยมันชาร์จไปเรื่อยๆก่อนนะครับค่อยๆ ค่อยๆเติมทีละน้อยตรงนี้เดือดนะครับเป็นฟองขึ้นมาเลย นะครับ แสดงว่าไฟเริ่มชาร์จเข้าไปแล้ว นะครับ อันนี้เราต้องเฝ้ามันนะครับ เพราะว่า จะทิ้งเลยไม่ได้นะครับ ต้องคอยเฝ้ามันดู แสดงว่าน้ำเยอะเกิน อันนี้เริ่มเดือดนะครับ ก็มีช่องช่องนี้นะครับ ที่มีปฏิกิริยาหนึ่งช่องสองช่องสามช่องนะครับ สี่ช่องนะครับเหลือสองช่องนี้นะครับยังไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่าก็เดี๋ยวรอดูสักพักนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเพิ่มแอมป์ขึ้นไปนะครับ เอาสักประมาณสิบแอมป์นะ อ่า ควันขึ้น ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะฟื้นได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ ทดสอบทดลองนะครับลองผิดลองถูกไปนะครับ ไม่ได้มีแบบทฤษฎีอะไร เป๊ะๆนะครับ อันนี้ก็ได้ประสบการณ์ความรู้จาก ท่านอาจารย์กุ๊กไก่นะครับบรรณาการช่างนะครับท่าน ให้ความรู้มาแล้วก็เราก็ เอามาทดสอบทดลองนะครับ ดูว่ามันจะ ได้ไหมนะครับเก้าแอมป์ เดี๋ยวค่อยๆเลี้ยงมันไปก่อนนะครับ สักประมาณ สักประมาณเจ็ดแอมป์นะครับ ค่อยๆเลี้ยงไปก่อน นะครับ อันนี้ กระแสนะครับ ตัวนี้นะครับ ตั้งไว้ค่อยๆลดลงเหลือสี่แอมป์นะครับ โวลต์มันก็เพิ่มขึ้นไปที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ ถ้ากระแสลงเนี่ยนะครับ มีโอกาสนะครับที่ ที่จะสามารถ ฟื้นมาได้ นะครับ แต่ว่าก็ลุ้นต่อไปแต่สองช่องเนี้ย นะครับ อ่าเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมีน้ำนะครับ ดันขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปสักประมาณ หกแอมป์ เริ่มมีปฏิกิริยานะครับ นี่อาจจะมีลุ้นนะครับเนี่ย แต่ว่าช่องนี้นะครับ คิดว่าเซลล์นะครับ ตรงนี้มันจะปูดๆนะครับ นูนๆขึ้นมา อาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ถ้ามีปฏิกิริยาทุกช่องก็ มีโอกาสครับ ถ้าเราฟื้นฟูไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตกระแสถ้ามันลดลงเนี่ยนะครับ ก็คือ แบตเตอรี่มันซับกระแสนะครับ ก็มีโอกาส นะครับ ที่จะ <coughs> กลับมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะได้แค่ไหนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอ รอฟื้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่สภาพของ เซลล์ภายในแบตเตอรี่นะครับ ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆครับ ครับ หลังจากเราชาร์จมาได้พักนึงแล้วนะครับ ก็มาดู ปฏิกิริยานะครับ รู้สึกจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ คิดว่านะครับมีโอกาสที่ว่า เซลล์อาจจะขาดนะครับ ดูแล้ว ทีนี้วิธีการสังเกตก็คือ ตรงนี้นะครับ โวลต์ถ้า ตรงนี้สามารถยืนได้ประมาณสักสูงกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ก็ แสดงว่าเซลล์ไม่ขาด มาดูนะครับ นะครับ ยืนไม่ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า โวลต์ตกลงไปเรื่อยๆ แสดงว่าเซลล์อะ ขาดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ ฟื้นไม่ได้ ถ้าจะฟื้นก็ต้องผ่าตัด นะครับ ต้องผ่าตัดแล้วก็เพื่อจะต่อเซลล์นะครับ โอเค สรุปว่าตัวนี้นะครับ ฟื้นไม่ได้นะครับ